ลงคะแนนไม่ไว้วางใจ พลเอกประยุทธ์และรัฐบาลนอกสภา
ประชาธิปไตยสองแบบจะต้องขับเคลื่อนร่วมกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์กันให้ลงตัวที่จังหวะและเวลา
นะครับแต่คราวนี้เอามาใช้ในประเทศไทยโอ้ขี้หมา กระแสไม่ติด กระแสที่ติดกลับกลายเป็นเรื่องของผู้กำกับโจ้นะฮะที่ถูกเอามากบข่าวทางการเมืองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เหตุการณ์เรื่องของการ impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจผมเคยเรียนไปแล้วนะคอยดูว่ามีข่าวมากบอีกนะฮะ ในช่วงของวันอภิปรายไม่ไว้วางใจระหว่างวันที่ 31 ถึงวันที่ 3 แล้วก็จะโหวตวันที่ 4 โดยเฉพาะวันที่ 4 กันยายนนะจับตามองให้ดีมันจะมีข่าวใหญ่ๆกันขึ้น นะเป็นกลยุทธ์การกบข่าวที่เกิดขึ้นแต่ ในเชิงงานสังเคราะห์ฟันธงยืนยันได้เลยว่างานนี้นะฮะคณะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะฮะ จะ ผ่านการอภิปราย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวใหญ่ การชุมนุมใหญ่คราวนี้เขาบอกว่าจะเป็นการชุมนุมใหญ่ทั่วประเทศและการชุมนุมใหญ่ครั้งนี้จะเป็นการขับไล่พลเอกประยุทธ์ทั้งนอกสภาและก็ในสภา
ในสภาจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันที่ 31 สิงหาคมและต่อเนื่องไปถึงวันที่ 2 กันยายน ดังนั้นเนี่ย ภาพต่อหรือโมเมนตัมที่มันเชื่อมต่อกันตั้งแต่ 29 ไปถึงวันที่ 2 เนี่ยซึ่งจะเป็นวันที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในสภาเนี่ย ผมหวังว่าได้ผมได้คุยกับคุณณัฐวุฒิไว้ว่าเราคาดหวังว่าเราจะมีกิจกรรมขนาดใหญ่ หลังจากนั้นซึ่งอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่ใช่คาร์ม็อบแล้ว นะครับแต่ว่า มันจะเป็นการลงคะแนนไม่ไว้วางใจ พลเอกประยุทธ์และรัฐบาลนอกสภา หมายความว่าในสภาก็ดำเนินการไปเป็นเรื่องของฝ่ายการเมือง อภิปรายกันไป แต่ว่านอกสภานั้นเนี่ยเราก็จะมีเวที มีการชุมนุมใหญ่ เคลื่อนไหวล้อกันและ ขอเรียนเชิญให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาร่วมในการลงคะแนนไม่ไว้วางใจรัฐบาล และ หากเสียงของประชาชนเนี่ยออกมาว่าไม่ไว้วางใจรัฐบาล แล้วเสียงในสภามันออกมาว่า บรรดาสสทั้งหลายเนี่ยยังไว้วางใจรัฐบาลอยู่พรรคร่วมยังไว้วางใจอยู่สิ่งนี้ก็จะกลายเป็นประเด็นเป็นเงื่อนไข นะครับซึ่งจะนำไปสู่การชุมนุมใหญ่ที่ต่อเนื่อง นะครับทั้งในกรุงเทพและในต่างจังหวัด
ในสภากับการทำงานนอกสภานี่เป็นการทำงานคู่ขนานกันไปนะครับการอภิปรายในสภาก็มีการอภิปรายซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ผมถือว่าการฟังเสียงพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นการทำงานนอกสภาซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่าน www.change.org/prayut_getout ซึ่งเป็น www ที่เราเปิดให้พี่น้องประชาชนได้แสดงความคิดเห็นเพราะเหตุว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าในการอภิปรายไว้วางใจเนี่ยเราเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้ส่งข้อมูลที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นได้กระทำการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทุจริตก็ดีหรือการกระทำต่างๆในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการไม่ไว้วางใจขณะนี้พี่น้องประชาชนได้ส่งข้อมูลมาพอสมควรเพราะฉะนั้นการที่พรรคเพื่อไทยได้เปิดแคมเปญลงมติประชาชนรวมพลไล่ประยุทธ์ขึ้นมาก็ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีส่วนร่วมในการโหวตไม่เอาพลเอกประยุทธ์โหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยการไม่เอาพลเอกประยุทธ์นอกสภาอีกทางหนึ่งนอกเหนือจากการที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นได้ทำงานในสภา
อันนี้เป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง Direct Democracy กับ Representative Democracy คือประชาธิปไตยทางตรง และประชาธิปไตยแบบตัวแทน ทีนี้เมื่อดูขนาดปัญหาของประเทศวันนี้แล้วเนี่ยมันมีความจำเป็นที่ประชาธิปไตยสองแบบจะต้องขับเคลื่อนร่วมกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์กันให้ลงตัวที่จังหวะและเวลา และสุดท้ายที่สุดซึ่งแถลงวันนี้ก็คือการลงมติ การลงมติก็ทำควบคู่ขนานกันด้วยก็คือในสภาก็ลงไป แล้ววันนี้เราก็เปิดช่องทางให้ข้างนอกลงมติเช่นกัน มติข้างนอกนี่จะเรียกว่าเป็นมติมหาชน ส่วนในสภาก็เป็นมติของตัวแทนของประชาชนไปสองระบบที่ทำควบคู่กันไปนี้เนี่ยมันจะเป็นพลังที่แท้จริงของประเทศของสังคม
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นม็อบมีการเคลื่อนไหวนะฮะอยู่ติดต่อกันเกือบทุกวันนะฮะเป้าหมายในการขับไล่พลเอกประยุทธ์เพื่อให้ฝ่ายตัวเองเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์ อ้างความล้มเหลวอ้างอยากแก้ไขรัฐธรรมนูญอ้างอยากปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับมาเป็นปัจจัยในการขับไล่พลเอกประยุทธ์และเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกตลอดหลายวันที่ผ่านมานะครับก็มีกระแสข่าวสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้กำกับโจ้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลุงพล ซึ่งปรากฏว่าอัยการก็แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นะครับให้ ลุงพลโดนหนักกว่าเดิมนะคราวนี้หงอยเดียวกองเชียร์ลุงพลคงซีดกันเป็นแถวนะครับเรื่องของลุงพลไม่ต้องอธิบายนะ ฮะใครที่บอกเป็นกองเชียร์ตอนนี้ก็อัยการสั่งกันมาลุ้นกันดูฮะว่าศาลจะตัดสินยังไงในคดีนี้แต่ที่แน่ตำรวจ นะครับก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปรอบแรกนะครับรอบที่2คราวนี้ อัยการสั่งไต่สวนเพิ่มเติมนะสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็เป็นข้อหาที่ค่อนข้างหนัก นะครับก็ไปลุ้นกันนะฮะว่าคดีนี้จะเป็นอย่างไรแต่เรื่องคดีลุงพลในเชิงงานสังเคราะห์แล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองด้วย ในเรื่องของการอภิปรายหรือการซักฟอกหรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือ impeachment นะครับก็เขาวางข้อกำหนดเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคมถึง 3 กันยายน นะครับแล้วก็จะมีการโหวตวันที่ 4 กันยายน นะครับฝ่ายค้านได้เวลาไป 40 ชั่วโมงขณะที่รัฐบาลได้ไป 18 ชั่วโมง ในเชิงกลยุทธ์การต่อสู้ นะครับการต่อสู้ของฝ่ายค้าน มาถอดกลยุทธ์ฝ่ายการต่อสู้ของฝ่ายค้านเขาเดินเกมเหมือนเดิมฮะปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกคืออะไรภายในสภาปัจจัยภายในคือในสภา นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือยังคงมีการปล่อยข่าวลือว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีจะเอาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็แทนพลเอกประยุทธ์นะ กระแสข่าวนี้เกิดขึ้นจากพรรคการเมืองฝ่ายค้านและบอกว่ามีการดินกันเรียบร้อยและจะยอมให้พลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์ นะครับซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วว่าเขาเดินเกมเนี่ย แต่ในภาคยุทธวิธีเขาทำอะไรเพิ่มทราบไหมฮะ เขาจะให้ประชาชนเนี่ย กดดันรัฐบาลด้วยการใช้ เว็บไซต์ช้าง .com นะครับทำอะไรทำการล่าชื่อนะครับให้มีการถอดถอนและปลดพลเอกประยุทธ์ด้วยการ impeachment นอกสภาโดยเจ้าภาพงานนี้คือพรรคเพื่อไทย ในขณะเดียวกันนะฮะ ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อก็มีการจัดชุมนุมประท้วง นะครับก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจและในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจในการขับไล่พลเอกประยุทธ์ นะฮะทำไมต้องใช้บริการของณัฐวุฒิเพราะกำลังของเยาวชนปลดแอกหรือม็อบปลดแอกนะฮะของพี่ธรเขาเนี่ย มันมีกำลังอ่อนแอลงและตอนนี้แกนนำทั้งหมดศาลไม่ให้ประกันความชอบธรรมไม่มีแล้วตอนนี้ก็ติดคุกติดตารางไปเรียบร้อย เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกมานานคราวนี้เข้าไปยาวๆกันเลยนะครับศาลไม่ให้ทำการประกันตัวละ ที่ผ่านมารุ้งก็บอกว่าศาลเป็นพวกของเขานะฮะมาโดยตลอดคราวนี้ศาลไม่ให้การประกันตัวแกนนำคนอื่นๆ นะครับที่โดนพอเห็น ศาลไม่ให้การประกันตัวก็หนาวอะดิ งานนี้หนาวไม่ใช่หนาวธรรมดา ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง นะครับที่เขาเดินจากปัจจัยภายนอกนอกสภานะครับปัจจัยภายในนะครับนอกสภาก็ก่อความวุ่นวายก่อการจลาจลนะครับเรียกร้องให้ประชาชนออกมากดดันใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือในการกดดัน ในสภาก็มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เบื้องหลังก็ใช้หลักกลยุทธ์แบ่งแยกแล้วปกครอง นะครับ ปล่อยข่าวยุยงส่งเสริมให้พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์เกิดความแตกแยกเกิดขึ้นหลักนี้อย่างที่ผมเคยอธิบายหุ้นส่วนไว้ เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับเป็นกลยุทธ์พื้นฐานในตำราพิชัยสงครามในยุคของซุนวู นะครับใช้หลักคิดนี้เลย39กลยุทธ์ต่อมาก็มาเพิ่มเป็น99กลยุทธ์ของซุนวูแบ่งแยกศัตรูนะครับซึ่งหลักคิดนี้เคยทำให้ทัพเรือของโจโฉซึ่งเป็นทัพขนาดใหญ่พ่ายแพ้ต่อทัพขงเบ้งมาแล้วตามตำราพิชัยของสงครามของจีน นะครับแต่คราวนี้เอามาใช้ในประเทศไทยโอ้ขี้หมา กระแสไม่ติด กระแสที่ติดกลับกลายเป็นเรื่องของผู้กำกับโจ้นะฮะที่ถูกเอามากบข่าวทางการเมืองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เหตุการณ์เรื่องของการ impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจผมเคยเรียนไปแล้วนะคอยดูมีข่าวมากบอีกนะฮะ ในช่วงของวันอภิปรายไม่ไว้วางใจระหว่างวันที่31ถึงวันที่3แล้วก็จะโหวตวันที่4โดยเฉพาะวันที่4กันยายนนะจับตามองให้ดีจะมีข่าวใหญ่ๆเกิดขึ้น นะเป็นกลยุทธ์การกบข่าวที่เกิดขึ้นแต่ ในเชิงงานสังเคราะห์ฟันธงยืนยันได้เลยว่างานนี้นะฮะคณะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะฮะ จะ ผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านแบบเฉียดฉิวหรือไม่เฉียดฉิวผมว่าผ่านฉลุย สังเคราะห์ได้เลยผ่านฉลุย นะครับในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ ประเทศจะเกิดความวุ่นวายนะครับทั้งเรื่องสถานการณ์โควิด -19 ทั้งเรื่องของการก่อการจลาจลการก่อการร้ายในช่วงก่อนและในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งเป็นกระบวนการแตกหักแต่ยังไม่จบนะฮะยัง มีเรื่องของการจานิรศกรรมบุคลากรทางการแพทย์นะครับซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเกิดการแตกหักอีกรอกหนึ่ง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกี่ยวเถิดนะพ่อเกี่ยวชะชะเกี่ยวเถิดนะพ่อเกี่ยวหน้ากากเกี่ยวหูให้ไวเชียวออกจากบ้านต้องเกี่ยวอย่านอนใจหน้ากากเกี่ยวหูให้ไวเชียวออกจากบ้านต้องเกี่ยวทันใด ล้างมือกันเถิดพี่นะชะล้างมือให้บ่อยนะจ๊ะอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญเลยอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญเลย อยู่กับบ้านเถิดนะชะชะอยู่กับบ้านเถิดนะนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยทุกภาคส่วนรวมใจชะชะทุกภาคส่วนรวมใจรวมด้วยช่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ยอยู่บ้านหยุดเชื้อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ย อยู่กับบ้านเถิดนะชะชะอยู่กับบ้านเถิดนะนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยทุกภาคส่วนรวมใจชะชะทุกภาคส่วนรวมใจรวมด้วยช่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ยอยู่บ้านหยุดเชื้อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ย